สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผมทักทาย FC ทุกท่านนะครับเช้าของวันนี้เนาะ นะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ 2568 นะครับผม โอเคแมงกะบี้ก็ได้กินข้าวแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวดีนะครับน้องต้นข้าวนะครับก็ได้ โพสต์ที่ในเพจต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนแฟนเพจนะครับ น้องได้โพสต์3งานรวดนะครับทุกคนข่าวดีนะครับวันไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น้องก็โพสต์ว่าสวัสดียามเช้า อัปเดตข่าวสารปลายเดือนมิถุนายนน้องต้นข้าวมี3วันรวดนะครับ วันที่ 28 มิถุนายนนะครับที่โรงงานกระดาษจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 29 บ้านพุตะเคียนอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 30 อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็คือทั้ง3วันนี้อยู่กาญจนบุรีหมด 28 29 30 นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ใกล้เคียงอย่าลืมมาให้กำลังใจนะจ๊ะพักผ่อนหลายวัน เรียนเต็มที่อยากจับไมค์ร้องเพลง ให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังแล้วนะจ๊ะแล้วพบกันจ้าต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะครับโอ้โห ดีใจจังเลยทุกคนนะ วันนี้25ละ26 27 28อ่ะอีก3วัน อีก3วันยาวๆไปทุกคนนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ของที่น้องต้นข้าวไป โรงงานกระดาษเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เขาจะจัดงานนะ เสน่ห์ศิลป์ถิ่นเมืองกาญนะครับ27 มิถุนาถึงวันที่ 29 มิถุนายนนะครับเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีนะครับอันนี้คืออยู่งานของเขานะ เขาจัดงานนะครับ เดี๋ยวผมดูน้องต้นข้าวก่อนร้องเพลงกี่โมงนะครับวันที่28เนาะ เนี่ยครับทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ซูมแล้วอ่านให้ดูนะครับ โอเคครับน้องต้นข้าวนะครับวันที่ 28 มิถุนายนนะครับเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนะครับน้องต้นข้าวสุปียาแชมป์ดวลเพลงชิงทุนนะครับ ก็จะได้ขึ้นร้องเพลงนะครับก็คือ 1 ทุ่ม ขึ้นเร็วนะอ่ะโอเคทุกคนขึ้นเร็วครับ ก็คือ 1 ทุ่มน้องก็ขึ้นร้องเพลงนะครับก็น่าจะประมาณ 2 ทุ่มใช่ไหมน้องต้นข้าวถ้าเกิดว่าออกงานน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ในการร้องเพลงนะครับ อันนี้วันที่ 28 นะครับโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีนะครับโอเคไปวันที่29เนาะต่อ นะครับมา29ต่อเลย อันนี้จากเพจ ชุมชนคนต้นแบบวัดพุตะเคียนนะครับที่เขาได้โพสต์ เอาไว้ที่เพจนะครับ พิธีบวงสรวงใหญ่พ่อปู่ชัยเสนนาคราชนะครับในวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะครับ พบกับน้องต้นข้าวจากรายการดวลเพลงชิงทุน ลูกหลานกาญจนบุรีมาร่วมร้องเพลงถวายพระมาร่วมถวายพระปู่ ชัยเสนนาคราชนะครับนี่ 6 โมงเย็น นะครับ วันที่ 29 ที่วัดพุตะเคียนนะ 6 โมงเย็นครับน้องต้นข้าวขึ้นร้องเพลงเสร็จก็1 ทุ่มแล้ว นะครับ ขอเชิญลูกหลานพ่อปู่มาร่วมกันบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและให้กำลังใจน้องต้นข้าวด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ จะเป็นรูปพญานาคนะทุกคนสวยนะสวยสวยนะครับ อยู่ไปอยู่มาจะเนอเป็น <laughs> กาญจนบุรีแล้วผมนะฮะ นะครับนี่รูปพญานาคนะฮะ นี่ สวย รูปนี้สวยมากเลยเป็นแบบ พญานาคแล้วก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดแต่ในภาพอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้วันที่29นะ28 ทุ่มหนึ่ง29 6 โมงเย็นนี่คือน้องต้นข้าวขึ้นเวทีร้องเพลงนะ ต่อไปครับวันที่30ครับ ไอ้ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์เนาะโอเคไปต่อครับ รายละเอียดที่ผมอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ที่ว่าการอำเภอทองผาภูมินะครับอันนี้เป็นเพจของเขานะครับ เขาบอกว่านะครับ อีก เดี๋ยวนะเทศกาลผลไม้ สืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรมของดี อำเภอทองผาภูมิและกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมินะครับณบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จริงๆเขาเริ่มงานตั้งแต่วันที่26อะนะ26ถึง30นะครับ ซึ่ง30เป็นวันสุดท้ายนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูน้องต้นข้าวว่าน้องต้นข้าวร้องตอนไหน นะครับ คอนเสิร์ตจากน้องต้นข้าว30มิถุนายนนะครับแต่ไม่ได้บอกเวลา ไม่ได้บอกเวลา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตจากน้องต้นข้าวเนี่ยวันที่30เนี่ยก็งั้นก็แสดงว่าน้องน่าจะขึ้นร้องประมาณ2 ทุ่ม อ่ะ เพราะโดยทั่วไปที่ผมตามเนี่ยอยู่ประมาณ2 ทุ่มนี่แหละครับนะประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งเลทไม่เกิน3 ทุ่มที่จะขึ้นเวที นะครับผม โอเคงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับมีหลายงานนะทุกคนนะ อ่ะโอเคก็คือวันแรกที่โรงงานกระดาษ ขึ้น1 ทุ่ม นะครับ แล้วก็มาวัดพุตะเคียนวันที่29ขึ้น6 โมงเย็น แล้วก็วันที่30นะครับที่ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ งานทองผาภูมิเนาะก็ ขึ้น2 ทุ่ม นะครับทุกคนเตรียมตัวครับทุกคนเพราะว่าแมงกะบี้ก็ รอที่จะ ไปถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับผม วันนี้นะครับแมงกะบี้ก็ จะได้ไปเอาโทรศัพท์ S23 Ultra แล้วนะครับก็ ขอขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ด้วยที่ FC ช่วยโอนมาปิดเลย 6,000 นะครับขอบคุณมากครับ แมงกะบี้ได้รับเงิน 6,000 แล้วผมจะไปเอา S23 Ultra นะครับเพราะว่าผมมีอยู่ 8,000 เครื่องมัน 14,000 นะครับทุกคนเป็นเครื่องมือ2นะครับแต่คุณภาพดี นะครับเครื่องโอเคมันก็มีสภาพการใช้งานมาอยู่นะครับแต่ก็ ราคามันไม่แพงมากนะครับ 14,000 ถือว่าไม่แพงมากนะเพราะว่าเครื่องมือหนึ่งมัน 40,000 ไงแต่ มันก็ตกรุ่นแล้วแหละ23อ่ะมันตกมา2 ปีแล้วแต่ก็คุณภาพกล้องดีครับ เดี๋ยว FC จะได้เห็นคุณภาพกล้องว่าดีจริงหรือไม่ดี นะครับ น้องต้นข้าวก็ได้โพสต์ในเพจนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยคือ FC หลายคนอ่ะก็รอเขาเรียกไง รอตารางงานของน้องต้นข้าวนะเอ๊ะเมื่อไรจะมาบอกตารางงานเนาะนะครับเมื่อไรจะมาบอก นะครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดนะครับก็ได้ มาบอกสักทีหนึ่งนะครับ <laughs> เนี่ยน้องต้นข้าวเพิ่งโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงเนี่ยครับ เพราะว่าผมจำได้ว่า ตอนที่ผมเริ่มตื่นนอนเนี่ยนะครับก็ มาเปิดโทรศัพท์ปุ๊บเห็นตารางงานน้องอ้าวโอเคน้องมีงานแต่ว่าอีก3 วัน เพราะวันนี้วันที่25นะครับอีก3 วันน้องมีงานนะครับ FC ก็จะได้รับชม ไลฟ์ของน้องต้นข้าวแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อทางอาจารย์ครูนิว นะครับ ก็ดูว่าถ้ามันมีงาน จริงๆมันมีงานปิดนะทุกคนนะขยายความงานปิดก่อนนะครับงานปิดเป็นงานส่วนตัวครับ ที่ไม่ต้องการออกสื่อ จ้างมาเพื่อ ส่วนตัวนะครับ ถ้างานไหนผมขออนุญาตไปถ่ายได้แล้วทางเจ้าภาพให้ถ่ายได้ก็จะไป นะครับตามนี้เด้อวันนี้ก็รอดูช่องผมก่อนถ้าไม่มีไลฟ์ก็คือไม่มี นะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ผมว่าจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะเพราะว่าเมื่อวานน่ะไม่ทันอีกแล้วปิดนะครับปิดก่อน ก็พอดีแหละเดี๋ยวผมไป ซื้อ นะครับกาแฟนะครับที่เซเว่นนะครับซื้อกาแฟที่เซเว่นแล้วก็ มา นั่งกินแล้วก็นั่งโหลดคลิป นะครับ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เสร็จจากคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะเดินทางไป หาเจ้าของมือถือ S23 Ultra นะครับเพราะอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับอยู่ไม่ได้ไกลครับอยู่ นัดกันที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ไม่ไกลครับอยู่ไม่กี่โลเลยนะครับแป๊บเดียว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเครื่อง S23 Ultra หน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้ว ลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะ เช็คเอาท์แล้วนะเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว นะครับ เช็คเอาท์แล้วก็จะได้ เดินทางไปเอามือถือเนาะนะครับ โอเคทุกคนรอรับชมไลฟ์กันได้เลยนะครับก็ถือว่า ดีมากๆเลยที่มีตารางงานบอกนะครับ เอาละนะครับ ผมแคปนี่ไว้ก่อน แล้วเราก็จะ เดี๋ยวผมก็ทำปกเนาะทุกคนเนาะนะครับ โอเคเลยนะครับทุกท่าน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงกะบี้ฟิล์มให้ด้วยนะครับแล้ว FC จะไม่พลาดคลิปน้องต้นข้าวแล้วก็ไลฟ์สดน้องต้นข้าวนะครับ ถ้าคลิปไหน ไลฟ์ไหนเปิดขึ้นมาแล้วมีวิดีโอขึ้นมีโฆษณาขึ้นมา FC อย่ากดข้ามนะครับ ให้ วิดีโอตัวนั้นโฆษณาตัวนั้นเล่นให้จบมันไม่ยาวหรอก บางทีก็นาทีหนึ่งบางทีก็2นาทีให้มาเล่นให้จบครับผมจะได้เงินตรงนี้ครับ ถ้า FC อยากสนับสนุนช่องแมงกะบี้อย่ากดข้ามโฆษณาให้มาเล่นให้จบ ตามหลักแล้วโฆษณามันจะมี2โฆษณาขั้น แล้วแรกมี อาจจะ30วิก่อนแล้วก็ไป2นาทีหรือ1นาทีให้มันเล่นให้จบ อย่ากดข้าม อึดใจเดียวครับทุกคนไม่นานครับ ให้โฆษณาเล่นให้จบปุ๊บแมงกาบี้จะได้เงินจากโฆษณาแค่นี้ FC ก็ช่วยแมงกาบี้ได้แล้วนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ